โอเคครับ วันนี้จะมาเขียนโค้ดเล่นกันนะครับ เป็นโค้ดไวรัลสนุกๆใน TikTok อะครับ ที่เอามือซ้ายขึ้นมา มือขวาขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วออกเป็นอีกสีหนึ่งแต่เราจะทำด้วย Excel ภายในเวลาจำกัดก่อนเข้าประชุมมา เสร็จป่ะไม่รู้ ลองดู เริ่มต้นก็ผมเตรียมดีไซน์ไว้ว่าให้มันมือมันน่าจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เตรียมโค้ดไว้ว่าเดี๋ยวเราจะระบายสีในช่องที่เป็น star นะครับ อันนี้ดูว่าบรรทัดไหนคือบรรทัดไหนอ่ะจริงๆก็ไม่ต้องเพราะว่ามีอยู่สิบห้าบรรทัดถ้าฝั่งนี้ แล้วก็นี่คือคอลัมน์ที่สองถึงสิบแล้วก็คอลัมน์ที่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ดที่ที่จะทำโอเคเริ่มต้นไปที่ developer เปิด Visual Basic ไปที่ Insert แล้วก็เลือกโมดูลนะครับ เริ่มต้น public sub นะครับ ประกาศตัวแปร ตั้งชื่อว่าอะไรเดีย color hand แล้วกันเนาะ C O L O R color hand H A N D หลังจากนั้นก็ซูมเข้าไปนิดนึงเนาะประกาศตัวแปร dim มีมือซ้ายกับมือขวา dim left แล้วกันเนาะมีสามตัว as integer dim right มีสามตัว as integer แล้วก็อีกตัวหนึ่งผสมเนาะตอนผสม dim แอล อาร์ แล้วกัน มีสามตัวเป็น integer เหมือนกัน ประมาณนั้นจริงต้องประกาศไว้ข้างนอกก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าประกาศข้างนอกก็ประกาศเป็น public P U B L I C ไม่ได้อธิบายโค้ดเยอะขออภัยด้วยก่อนไปเข้าประชุมทำเล่นๆสนุกๆประชุมบ่ายสองหลักสูตรที่แคสได้สามตัวละ อีกตัวหนึ่งกดครั้งที่หนึ่งมือหนึ่งกดครั้งที่สองมือหนึ่งกดครั้งที่สามผสมสีอะไรประมาณนี้ โอเค แล้วกดครั้งที่สี่ล้างอะไรประมาณนี้แล้วกัน ก็ปิด ตัว T แล้วกัน as integer โอเค กดครั้งแรกมือหนึ่งครั้งที่สองมือหนึ่ง เริ่มเขียน Math จุด random ไหม เปิดให้มีการ random เริ่มต้นให้ t เท่ากับ t บวกหนึ่ง ถ้า t เป็นมากกว่าสี่ให้ t เท่ากับหนึ่ง if t มากกว่าสี่ then t เท่ากับหนึ่งโอเคแล้วค่อยเอา t มาเช็ค t เท่ากับหนึ่งทำอย่างหนึ่ง t เท่ากับสองทำอย่างหนึ่ง t เท่ากับสามผสมสี่โอเค select case t case หนึ่ง case สอง case สาม case สี่ก็เป็น case L แล้วกัน โอเคแล้วก็ end select จากนั้น random เราจะ random สีฮะ ถ้า t เท่ากับหนึ่งเราจะ random สี red red green blue อ่า L L หนึ่ง เท่ากับ math จุด rand math จุด rand แล้วก็คูณด้วยสอง ห้า สี่แล้วกัน ไม่ต้องเอาเยอะ แล้วก็ L สอง ก็สูตรเดียวกัน คือ random สีมาสำหรับมือแต่ละข้างนะ L สาม ก็เช่นกัน L สาม ก็เช่นกัน เท่ากับ math จุด rand ในกรณีที่ กดครั้งที่หนึ่งปุ๊บ นะครับถ้ากดครั้งที่สองก็ เปลี่ยนสีอีกมือหนึ่ง มืออีกข้างซึ่งเป็น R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  แต่ถ้าครั้งที่สามมันต้องผสมกัน นะครับตอนที่ผสมกันก็ต้อง ผมตั้งชื่อไว้ว่า แอล อาร์ แอล อาร์ ตัวที่หนึ่ง นะครับเกิดจาก การผสมกันนะครับก็คือเอา R เอา L หนึ่ง ไปบวกกับ R หนึ่ง แล้วก็หารสอง บวกกันเสร็จหารสองตัวแปรเป็น integer อยู่แล้วเข้าใจว่าเวลา เวลามันออกเป็นทศนิยมเดี๋ยวมันคงปัดให้เอง ประมาณนี้ ทำทุกสีเลย สาม สอง สาม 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 โอเคน่าจะประมาณนี้ ส่วนเคสสุดท้าย อยากเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิม เคสสุดท้ายอยากเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิม สีขาวไม่รู้ จี พี ที จี พี ที รู้ไหมว่าไอ้สีขาวเนี่ย อาร์ จี บี เป็นยังไง ไปถาม จี พี ที เอามา ขี้เกียจคน สีขาว ใน VBA โหมด อาร์ จี บี คือตัวเลขอะไร สองห้าห้าทั้งสามตัวโอเค เอาบอกว่าสองห้าห้าทั้งสามตัวโอเค จบเพราะฉะนั้นถ้าสีขาว ก็เป็นสองห้าห้าทั้งสามตัว โอเค สองห้าห้า โอเค เราได้ครบทุกสีแล้ว ต่อมา ถ้าเผื่อ มือ ในกล้องมันจะสลับกันนะ มือซ้าย มือซ้าย ซึ่งผมต้องยกมือขวา เพราะว่า ไอ้นี่มันสลับ ต้องเขียนโค้ด กดเซฟไว้ก่อนนะ ตอนเนี้ยผมให้มัน เดี๋ยวต้องให้มันวิ่งแต่แถวที่สองจนถึงแถวที่สิบ แล้วก็สิบห้าบรรทัด แถวที่สองจนถึงแถวที่สิบ สิบห้าบรรทัด เราก็ดูเมื่อไหร่ก็ตามที่มีไอตัว star อยู่เนี่ยให้ระบายสี แต่ให้ระบายเป็น อาร์ จี บี ที่ ที่ random ไว้ โอเค ต้องประกาศตัวแปร เพิ่มสองตัวนะครับ dim x กับ y แล้วกัน as integer x y ตัวใหญ่แล้วกัน เป็น integer เอาละคราวนี้ลอง ลองระบายสีดู ก็ ตามที่เมื่อกี้นะครับ เราเขียนให้มันอ่านตั้งแต่ บรรทัดที่หนึ่ง row หนึ่งจนถึง row สิบห้า คอลัมน์ที่สองถึงคอลัมน์ที่สิบ สองถึงสิบ row หนึ่งถึง row สิบห้า ถ้าเจอ star ให้ระบายสี For x ตั้งแต่ อ่า y y ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้า นิก y แล้วก็ for x ตั้งแต่ สองถึงสิบใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด สองถึงสิบ นิก x แล้วก็ตรวจสอบ นะครับ if if sheet หนึ่ง จุด cell sheet หนึ่งจุด cell Y x y สิ y x อ่า y x จุด value เท่ากับไอตัว star ที่ที่ตั้งไว้ then end if end if เวลาซูมภาพมันจะเคลื่อนนิดนึงปุ๊บข้างในก็ไอตัวเดิมนี่แหละจะเปลี่ยนเป็นจุด interior ตัวเดิมนี่แหละแต่เปลี่ยนเป็นจุด interior จุด color c o l o r เท่ากับ อาร์ จี บี แล้วก็ใส่สีไป L หนึ่ง comma L สอง comma L สามวงเล็บปิดคราวนี้ลองกดรันดูว่าผลเป็นยังไงอ๋อต้องมาที่ชีตสองแต่ว่าไปแสดงผลที่ชีตหนึ่งแสดงผลชีตหนึ่งจะตรวจสอบเทมเพลตที่หน้าชีตสองโอเคงั้นลองดูเลยนะครับขาด end if ขาดอะไรวะ end if มีสินี่ไง end if มี end if ตัวนี้ที่ไม่มีขอโทษครับ end if อ่าเอาละมาลองรันดูแอบได้แล้วทุกครั้งมันก็จะแรนดอมมาลองรันไหมแอบแปลว่าได้แล้วมือหนึ่งข้างลองไปที่ต่อต่อไปข้างที่สองข้างที่สองง่ายละก๊อปโค้ดตัวนี้ไปเลยนะฮะเอามาต่อนี้ปึ๊บปึ๊บอันที่สองง่ายละก๊อปโค้ดตัวนี้ เอามาวาง ฟึบ จะเปลี่ยนจาก L เป็น R เปลี่ยนจาก L เป็น R เปลี่ยนจาก L เป็น R อ่า เปลี่ยนจาก L เป็น R แล้วก็ เปลี่ยนจาก L เป็น R จากนั้น แทนที่มันจะเริ่ม สองถึงสิบ ก็เป็น สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด เปลี่ยน สองถึงสิบ เป็น สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด สิบสามถึง ยี่สิบเอ็ด เอาละ คราวนี้ลองกด กดหยุดแล้วก็ลองรันใหม่ดู นะครับ รันรอบแรกเปลี่ยนสีมือ อีกรอบ รันรอบที่หนึ่ง ปึ๊บเปลี่ยนละ รันรอบที่สอง ปึ๊บเปลี่ยนละต่อไปรอบที่สาม เอามาผสมกัน แล้วรอบที่สี่ล้างสีทั้งหมดอ่า รอบที่สามเอามาผสมกัน ก็ เอาแบบลูกทุ่งที่สุดก็คือก๊อปโค้ดด้านบนมามาวางนะฮะ อันแรก ฟึบ แล้วก็ตรงนี้จาก L ก็เป็น แอล อาร์ แอล อาร์ แอล อาร์ เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งเช่นกัน แต่ถ้าวางเนี่ยมันจะเสร็จทีละมือ ผมว่ามัน มันจะเสร็จทีละมือ ผมอยากให้มัน ทำปื๊ดไปพร้อมๆกัน ต้องปรับโค้ดนิดหนึ่ง คือตรงนี้ มันจะได้ ทำไปพร้อมกัน เอามาแค่นี้ ปิดเขียนโค้ดนี้ก็จะยากนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไร มันมันน่าจะสวยกว่า ปึ๊บ คราวนี้ไอ้ตรง y เนี่ยมันต้อง ใช้โค้ดเดิมแต่ว่าใช้การบวกเข้ามาช่วย จากเดิม สอง กลายเป็น สิบสาม สอง กลายเป็น สิบสาม ต่างกันอยู่ สิบเอ็ด ต้องบวกด้วย สิบเอ็ด ในแนวแกน x บวกเข้าไป สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น x นี้ต้องบวก สิบเอ็ด บวก สิบเอ็ด ใกล้ถึงเวลาประชุมละ เอาละ stop เอาไหม เขียนโค้ดในครึ่งชั่วโมงก่อนประชุม ลุ้นดิ ปื๊ดหนึ่งสี กดอีกที ปื๊ดหนึ่งสี กดอีกที ปื๊ด ไม่ไป ไม่ไป ไปฝั่งเดียว มาดูโค้ดกัน ทำไมถึงไม่ไปเขียนแยกเข้าไปทีละมือได้ แต่ว่าผมอยากให้มันเช็ค สิบเอ็ดบวก x มันน่าจะไปนะ R นี่ไง นี่ไง ผมพลาดตรงนี้ ไม่ใช่ L R ไม่ใช่ R แต่เป็น แอล อาร์ ได้ละ ได้ละ อ่า เดี๋ยวมาลองใหม่พร้อมกันนะครับ โอเค ทัน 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 ทันประชุม เอาใหม่ มันร้องไงนะ มาเจนตา มาเจนตา ปื๊ด หนึ่งมือ รอบที่สอง ปื๊ด หนึ่งมือ รอบที่สาม ผสมสี ปื๊ด เยี่ยม รอบที่สี่เดี๋ยวล้าง ล้างค่าทุกค่า ล้างน่าจะไม่ยากฮะล้างน่าจะไม่ยาก ประมาณนี้ Copy อันที่ทำเสร็จตัวนี้เลย เราวางปึ๊บคิดว่าได้ คิดว่าได้ คราวนี้น่าจะกดรันได้เรื่อยๆ คิดว่าได้ คิดว่าได้ โค้ดอาจจะยาวนิดนึง แต่ก็สนุกสนุกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเซฟไว้กัน อ่ะ คราวนี้ ถ้ากดครั้งที่สี่ปึ๊บล้างหมดละ โอเค คราวนี้เพื่อให้สนุกเราก็ insert แล้วก็มีรูปมือไหมเนี่ยสัญลักษณ์ไม่มีรูปมือให้เรา อยากได้รูปมือจัง ไปหาในเน็ตได้ไหม ไอคอน hand แอะนี่ไงรูปมือ เอา อันนี้แหละ มันเป็นเหมือน ตบมือนะ อันนี้อันนี้ดีกว่า ปึ๊บเอามาวางแอบได้แล้ว พอได้รูปมือปุ๊บ คราวนี้คลิกขวาเลือก assign macro แล้วก็เลือก macro เข้าไปอ่าคราวนี้ก็พร้อมเล่น นะครับ พร้อมเล่น กดครั้งที่หนึ่ง กด กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สาม ล้าง กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สามล้าง กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สาม ล้าง กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สาม ล้าง กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สาม ล้าง กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สอง กดครั้งที่สาม ล้าง ขอบคุณสำหรับ ติดตามคลิปสนุกๆนะครับ ขอบคุณครับ